โอ้ยโหดักอยู่นานแล้วเหรอไอ้ส้นตีน ยังทันไม่เคยลืมเลือน โอ้ยไอ้เอ้ยโคตรแม่มึงเอ้ย อุ้ยอุ้ยอัศวินรัตติกาหลบอยู่ในเงาตอนที่เธอเหงา ขอบคุณครับเมื่อซีเล็กจากหายจากสไนแล้วต้องมา วี เอส กับผู้เล่นอีกสิบคนจะเป็นยังไงไปดู มันเห็นพี่วุฒิปะ ไม่เห็นหรอกทุกคนเอามันเห็นเฮ้ยเอ้ย ไม่เห็นไม่เห็นแต่มันลงไปแล้ว เมื่อพี่ซีเล็กลงไปจ้ำบะเมียงูกับผู้เล่นทางบ้าน มาดิ อุ้ยสไนของฉันปะแก <laughs> สไนกูอุ้ย คิวไฟ ตอนนี้ต้องบูยาเว้ย โอ้พี่ไม่โดนหัววะ อุ้ย คนละตี้แน่ๆเลยหรือว่าตี้เดียวกันแล้วเล่นมุมแบบนี้ไม่น่าหรอกต้องคนละตี้น้อง
กินข้าวยัง
เอาตัวท้าย ตัวท้ายเหรอ <laughs> ดื้อนะดื้อ เฮ้